0948194135 หาคิวงานการแสดงของคณะหมอรำใจเกินร้อยปีที่ 10มนุษย์15เบิงมุมไกลๆนะพาชมมุมไกลนะครับ สวัสดีคุณครูครับ นี่พี่น้อง เอาไฟซอไปใส่อ๋อเพิ่น ฝั่งนู้นจะเป็นไฟซอ แอนอรดีนะครับวิธีการสังเกตเวลาออกงานถ้าป้ายบอยศิริชัยกับซอแอนบ่ได้ขึ้นแสดงว่ามีแต่คณะใจเกินร้อยแต่ถ้าว่าบอยศิริชัย เข้าใจไหมแม่ถ้ามีป้ายแอนอรดีติดอยู่ที่หน้าลำโพงแสดงว่ามือนั้นมีซอแอนครับรับเชิญซอแอนนะครับแต่ถ้าบ่มีป้ายซอแอนอรดีอยู่หน้าลำโพงคือมือนั้นบ่มีซอแอนครับการไปชมหน้าเวทีเข้าใจง่ายๆเลยนะครับ ปัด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  คอยบ่อยากพาก ซื้อบัตรไปครับอย่าลืมกดแชร์นะครับได้เบิ่งพร้อมกัน บนต้องกระสายตาสั่นได้นี่ งามอลังการหลาย มื้อนี้ไฟก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ 70% 80% ประมาณนี้ละแม่นะครับไฟก็น่าจะอยู่ประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าสิเบิ่งเต็มระบบอีหลีก็คือมืออื่นนะครับพรุ่งนี้คือเราซ้อมใหญ่ทีมงานเราซ้อมใหญ่นะครับแล้วก็ขอบคุณเจ้าภาพเครื่องดื่มนะครับเจ๊ตู่เยอรมันนะครับมื้ออื่นเพิ่นเป็นเจ้าภาพ เลี้ยงเครื่องดื่ม ทีมงานในมือซ้อมนะครับวันที่25ยังบ่มี27เลย พี่นิวมาแล้วพี่นิวแอดมินพี่นิวผู้จัดการหลังบ้านเพิ่นมาประจำการแล้วนะครับฉะนั้นลูกหลานหมอลำใจเกินร้อยเอาไปสมโภชประดับเกียรติในงานกับ0948194135นะครับ
ตัดขอบใช่เพชรเหลืองตัดขอบ
แค่นี้ใช่ไหม
ใช่
ต้นไม้ไม่ต้องใช่ไหม
ต้นไม้ก็ตัด
ได้
ใช่ตัด
เดี๋ยวไปทำ
ได้
มื้อนี้จะเป็นการลองซ้อมใหญ่นะครับเป็นการก่อนที่จะมีการซ้อมใหญ่ก็ จะน่าจะ 80% ครับ นะครับ 80% ในส่วนของ ชุดฉากแสงสีเสียงนะครับแต่อุปกรณ์การแสดงเขายังบ่ทันพร้อมเบิดนะครับมื้ออื่นนี่ก็เรียบร้อยเบิด นะครับเพราะว่าน้องๆก็ยังเฮ็ดตั้งแต่เช้าบ่ทันแล้วแม่ ฉะนั้นอีพ่ออีแม่ผู้อยู่ทั้งบ้านนะครับผู้ที่บ่ได้มาเบิ่งหน้าเวทีนะครับในวันเปิดฤดูกาล ก็สนับสนุนลูกหลานนะครับบ่สิเป็นเบื้องปิดนะครับ157 บาทซื้อเสร็จแล้วให้แม่ส่งสลิปไปที่เพจซื้อตั๋วออนไลน์คณะหมอลำใจเกินร้อยหรือเพจที่จิ้มลิงก์ซื้อบัตรนะครับไม่ส่งไปเพจคณะนะครับบ่ส่งไปเพจคณะบ่ส่งไปเพจ บอยศิริชัยขายดีบ่ส่งไปเพจบอสแคร์บ่ส่งไปเพจเดอะบอสกีนนะครับให้ส่งไปเพจเดียวเท่านั้นคือเพจซื้อตั๋วออนไลน์คณะหมอลำใจเกินร้อยเท่านั้นนะครับเพจอื่นอาจสิบ่ได้เข้ากลุ่มเด้อถ้าผู้ใดส่งไปเพจอื่นครับ ในกรณีที่มีปัญหานะครับในการเข้ากลุ่มที่มีปัญหาเขาบ่ได้ไปบ่เป็นเฮ็ดบ่ถือติดขัดปัญหา ด้วยทั้งปวงให้ทักไปเฟซบุ๊กบ่าวนนท์เด้อครับบ่าวนนท์สิเบิ่งให้ นะครับ สำหรับที่พี่น้องที่เข้าไปในกลุ่มแล้วนะเข้าไปในกลุ่มปิดแล้วคือหนึ่งกฎของกลุ่มปิดคือไม่กดแชร์ครับถ้าผู้ใดกดแชร์ระบบของกลุ่มจะบล็อกโดยอัตโนมัตินะครับระบบจะดีดออกโดยอัตโนมัตินะครับสำหรับพี่น้องที่เข้าไปแล้วกดแชร์ให้คนอื่นไปร่วมกลุ่มนะครับห้ามกดแชร์นะครับเพราะเป็นกลุ่มปิด2นะครับส่งสลิปปลอมสลิปปลอมในที่นี้คือ1สลิปส่ง2คนส่ง3คนนี่เอาสลิปเดียวแต่ส่งหลายคนนี่ระบบตรวจสอบเสร็จปุ๊บบล็อกโดยอัตโนมัติครับ สวัสดีครับ งานมื้อนี้บ่เห็นว่าเลยเป็นอย่างไรในอาการ แอดมินเพจบอยศิริชัย
คุณ อยู่สตูคุณมื้อนี้
เอาบ่ไปเฮ็ดหยัง
อุปกรณ์
ป้าเจ้าคือบ่เอิ้นข่อยไปเฮ็ดคลิปแน่
อุปกรณ์หลายแห้งมื้อนี้ ฝนตกเป็นอุปสรรคในการเฮ็ดสีทาสี
อ๋อก็เลยไปเฮ็ดในสตู
แม่น คนมันงานคน นั่ง
สวัสดีแม่สำลีครับ แม่สำลีคำมงคุณนี่ แม่ซื้อบัตรข่อยไปเนาะ สำหรับพี่น้องที่ซื้อ